สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นด่านกระโดดในเกมซากุระกันคือแบบ สีมันสวยมากเลยอะ ไปนะทุกคนเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตปิด jetpack ก่อนนะคะทุกคนอ่ะ ไปค่ะเราก็ลองเราก็เดินไปเลยนะคะ ด่านแรกคือก็จะเป็นเดินใช่ไหมทุกคนครูกลัวตกมากอะ ก็เสียวอยู่นะ วันนี้เราไม่รู้วันนี้เราจะทำเราจะ เราไม่อยากจะตกเลยทุกคนไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะได้ทำ challenge แบบเล่นด่านกระโดดแบบไม่ตกหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้เซียนด่านกระโดดขนาดนั้นนะคะ เพราะเราเคยเล่น Roblox เป็นด่านกระโดดใช่ป่ะทุกคนแต่เราก็ไม่ได้เซียนเอิมที่จะเซียนขนาดนั้นไงถ้าคือเราตกก็คือ ก็คือเราคือเราจะแพ้ คือถ้าเราตกเราจะแพ้เอาโอ๊ยไม่ได้ขอโทษบางทีเราก็โอ๊ย บางทีเราก็ไปไม่ได้นะทุกคนโอเคงั้นถ้าเราตกเราขอเริ่ม อันตั้งแต่แรกเลยละกันนะทุกคน อุ๊ยเรากดผิด ทำไมอันนี้ปุ่มเนี้ย มันจะชอบกดผิดนะทุกคน คือไม่รู้เป็นไรอ่ะ เพราะเราชอบกดผิด เรากดไปโดนอะไรประมาณเนี้ยเออ แบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นสี่เหลี่ยมสีม่วงนะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนดูออกหรือเปล่า ถ้าทุกคนอยากให้เราเล่นด่านกระโดดอะไรในเกมซากุระคอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ แต่ถ้าบางคนสร้างด่านกระโดดเองเป็นแล้วเราอยากให้เราเล่นด่านนั้นนะเดี๋ยวเราจะจะทำคลิปให้นะทุกคน ซึ่งเราก็ทำคลิปกับ Roblox ไปแล้ว แต่ไม่ได้เล่นซากุระนานเลยนะคะ เราก็เลยมาเล่นซากุระเล่นด่านกระโดดทำคลิปเล่นด่านกระโดดแทนเว้ยอันนี้สีอะไรอะทุกคนมันไปไม่ได้อะสีเหลือง เออทุกคนมันต้องเป็นสีเหลือง อะไรอะทุกคนรูปดาว โอ๊ยอะไรอะอ๋อทุกคนคือถ้าเรากระโดดอันนั้นคือมันจะตกเราห้ามกระโดดสีฟ้าเราต้องไปกระโดดสีแดง แล้วก็กระโดดสีเขียวสีเหลืองไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะตกแล้วทุกคน คือเราลืมเราดูในคลิป YouTube นะทุกคนเราเห็นเขาเล่นคือแบบ มันน่าสนุกดีเราก็เลยนำมาเล่นนะทุกคน โอ๊ยตกอะ คือตรงนี้ตกคือเรา คือเราไม่ใช่มือใหม่ในเกมซากุระนะ เพราะว่าเราเผลอลบทิ้งแล้วเราก็โหลดมาใหม่นะทุกคน โอ๊ย โอ๊ยตรงข้างบนมันไปยากนะทุกคน บางทีเราก็จะยอมแพ้เลยดีไหมถ้าเราตกบ่อยเราจะยอม มาตกบ่อยอะยอม เนี่ยตรงนี้ตกอะทุกคน โอเคมา มามามาแล้วก็แล้วก็ล่วงลงไปตรงอุโมงค์ตรงนี้เลย เว้ยอะไรอะเราชอบอุ้มเท้าแมวแต่เราเผลอกระโดดตกนะทุกคน ก็กระโดดไปเลยอ่ะตกเอ่อคือมันจะให้เลือกเฉดนะทุกคนว่าเราจะกระโดดอันไหนเราจะไปสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวแล้วก็ต้องต่อไปก็ต้องไปสีฟ้าโอ๊ยตกตกอยู่ได้สีม่วงผ่านละโอ้ยทุกคนอันนี้มันไวขนาดนี้เราคือเนี่ยไปแล้วก็โดนอย่างดูดีอะเนี่ยเนี่ยเราอยากจะแบบเนี่ยทุกคนมันไปไม่ได้อะคือมันจะไปได้ยังไงคือมันเร็วมากเลยอะตัวเกมสร้างยังไงมาทุกคนคือเราก็ไม่รู้นะคือมันไวมากด่านนี้ยอมแล้วทุกคนคือเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนคือเราขอข้ามด่านนั้นไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราเล่นไม่ได้ไงมันยากโอ๊ยตกอีกแล้วเราขอยอมลงสีดำเลยนะคะทุกคนใครอยากให้เราทำคลิปซากุระอีกก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปซากุระอีกเพราะว่าเรายังไม่ลืมตัวกับเกมนี้เท่าไหร่มาแล้วเราก็จะโอ๊ยเราขอข้ามจุดเกิดเลยแล้วเราก็ไหลลงไปเลิกไปเลยโอ้ยทุกคนคือจักรยานเราจะเอาสีไหนเอาเอาเราขี่ยังไงเราจะเอาสีฟ้าโอ๊ยเกือบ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 คือทุกคนโซตัวมายากไปป่ะโอ้ยใช้จักรยานเลยเหรอเนี่ยว้ายเกือบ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 แล้วนะทุกคนแต่ยังไม่ตกโอ้ยผ่านมาได้จะบ้าตายจะบ้าตายมันก็มีหวังยากอยู่เหมือนกันนะทุกคนขี่จักรยานแล้วก็ส่งตัวแบบนั้นอะโอ้ยอะโอ้ยจะบ้าไปจะว่าไปมันก็ยากอยู่นะทุกคนด่านนั้นที่เราเล่นอะโอ้ยคือด่านนี้มันยากมันไม่ใช่ง่ายๆอะทุกคนมันยากมากมันยากมากเลยอะโหอะไรอะมันโคตรยากเป็นดาวโอ้โหวายคือทุกคนคือมันอะไรกันแน่เนี่ยเราโคต้องโอ๊ยเราต้องลงอุโมงค์ไปนะคือเราเราไม่ค่อยเล่นซากุระก็เลยไม่ค่อยชินกับด่านกระโดดนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยเล่นแล้วไงเราก็เลยไม่ชินโอ๊ยคือมันไกลไปไหมทุกคนเราขี้เกียจอะก็เลยขออนุญาตใช้เทคนิคข้ามไปเลยแล้วกันนะทุกคน อะไรอ่ะ พื้นที่มันกว้างมาก ไว้ เกือบตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย กดบินอีกแล้ว สงสัยกลัวตัวเองตก เราก็เลยเผลออ่ะดูคือเผลอกดบิน บางทีมันก็มีทางตัน มันน่าจะเป็นเขาวงกตแน่เลยทุกคน อันเนี้ย ว้านั่นไงว่าแหละ อันนี้คือเป็นบ้าน คือมันไม่แตกอะ อ๋อนั่นไงมันแตกแล้ว บางอันเราก็ทำแตกนะ ต่อมามาเหยียบเปลือกหอยนี่กัน มองหอยนี่จะเป็น สีสวยๆนะทุกคน เมื่อกี้ตกอ่ะเริ่มใหม่นะทุกคน เริ่มใหม่เกิด คือบางทีถ้าเรากระโดดไปไม่ได้นานๆเราขออนุญาตยอมนะทุกคน เพราะว่า โอ๊ย ยอมเลยเราฆ่าไปเลยละกัน ตกบ่อยมากเลยอะ อุโมงค์สีขาว เราขออนุญาตใช้แจ็คแท็บเลยนะ เพราะว่าเราไม่อยากเดินนะทุกคน มันช้ามาก นี่คือมาเอ้ย นี่ไง แล้วก็มากระโดดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าว โอ้โห มันก็คือแบบ เราก็ โอ๊ย ทำไมมันชอบตกอะทุกคน คือเรางงมากทำไมชอบตก เฮ้ย คือเราควรจะต้องใช้สมาธิหน่อย เออ มันยากอะทุกคน เราขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะ ถ้าถ้าใครทำได้คอมเมนต์บอกมาด้วยนะ เพราะว่ามันยากมากเลย ด่านที่เราควรจะนำมาเล่นคือเราจะไม่เล่นด่านยากไง ถ้าเราเล่นด่านยากแล้วตกไปๆเราขออนุญาตข้ามนะทุกคน เพราะว่ามันบางทีด่านมันก็ยากอะเนาะ บางทีด่านมันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคน แล้วเราก็ต้องไปกระโดดเบอร์เกอร์อีก อันนี้คือแบบ อือหือ โอเคทุกคน เราก็ มากระโดดเบอร์เกอร์กันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะแบบ เป็นเบอร์เกอร์หน่อย คือก็จะเป็นแบบเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์หน่อยทุกคน ใครอยากให้เราทำ Baby Three บ้างทุกคน คอมเมนต์บอกมาด้วยนะ ถ้าใครอยากให้เราทำ Baby Three อ่ะ โอเค ทุกคนด่านนี้เราขี้เกียจอ่ะ ไปเลยแล้วกัน ถึงแล้วเหรอทุกคน เออใช่ถึงแล้ว คือจบแล้วทุกคน มันไม่มีอะไรเลยอะ แต่ว่าบางด่านเราก็ข้ามก่อนกันทุกคนดูทีนะคะ